อ่ะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่าผมจำไม่ได้แล้ว <coughs> เมื่อวานเมื่อวันซืนหรือว่าเมื่อวาน เรา เราได้ไปถึงกาแล็กซี่ใหม่แล้วนะโอเค เราทำภารกิจ Hyperdrive เสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้มาดูว่า เกมมันจะมีภารกิจอะไรให้เราอ่ะทีนี้โหลดมาก็จะขึ้นโอ้เราเล่นไปทั้งหมดสามชั่วโมงสี่สิบนาทีเนาะ อันนี้คือที่เขาว่ามาในนี้นะอ่าฮะ เล่นไปวันที่สิบสองโอเค วันนี้เป็นวันที่สิบสี่แล้วโอเค ยังไงผมก็ ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะทั้งทั้งพี่ๆน้องๆแฟนๆลุงป้านะอาหรือว่าลูกเล็กเหล็กแดงที่ ชอบดูเราเล่นเกม stream เกมกันเนาะกับทีมงานโอเยครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามแต่ติดตามมันเพจ Facebook เนาะโอเคก็กดติดตามเพจเราก็ได้ในในเพจ Facebook อะเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวน่าจะไม่เกินวันสองวันนี้แหละเดี๋ยวจะมี Channel YouTube แล้วผมทำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือตัดคลิปลงอย่างเดียว ก็ถ้าใครที่อยากดูคุณภาพแบบ Full เอช ดี นะที่ไม่ใช่เจ็ดสองศูนย์เหมือนใน Facebook ก็เดี๋ยวไปติดตามกันใน YouTube ได้ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่น้อง ชาวลูกเพจเราทั้งหมดก็ขอให้ ช่วยกันแชร์ช่วยกันติดตามด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าอยาก stream หรืออยากเล่นเกม <laughs> เอาโอเคมาถึงแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เราอยู่ที่ สถานีอวกาศ แต่ถ้าจำไม่ผิดนี่เราน่าจะไม่ได้อยู่ เขาเรียกอะไรอ่ะเราไม่น่าไม่ไม่ไม่ได้อยู่กาแล็กซี่เดิมใช่ไหมเดี๋ยวดู map ก่อนเราอยู่กาแล็กซี่ใหม่ปะอ้าวกด map ไม่ขึ้นอ่ะทำไง โอเคโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยว ผม ขอดูก่อนนะว่า มันเหมือนจะต้องขึ้นไปบนยานก่อนปะหรือว่ากด Z กดอ่านี่เจอละ อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเคมันยังกดไม่ได้สงสัยมันอยู่สถานีอวกาศมั้ง โอเค ถ้างั้นเราไป ไปที่ ที่ไหนอ่ะเขาบอกว่า follow Starship Automatic Guide คือให้เราไปตาม ไกด์นำทางไปตามตัวนำทางของตัว ตัวยานอวกาศเรา โอเค เออมีมีท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีไอ้นี่ด้วยอ่ะมีเอเลี่ยนตัวเล็กๆเป็นมนุษย์ต่างดาวโอ้มียานคนอื่นเขาด้วย โอเค ปึ๊บผมเอายานขึ้นแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่งผมว่าเสียงเกมมันดังไปนิด ในในหูผมมันดังเกินไปอ่ะ เดี๋ยวผมขอปรับลงนิดนึงนะ โอเค เพลงลงสักห้าสิบเนาะแล้วก็ Sound Effect ลงสักห้าสิบ โอเค ก็ตามนี้ เอาล่ะทีนี้ เราจะไปที่ไหนเอ่ย Automatic Guide เขาให้เราไปที่ไหนเดี๋ยวผมหาก่อนนะนั่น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 อยู่ตรงไหนวะอ่าให้ไปดาวดวงนั้น ไม่รู้ว่าให้ไปทำไม โอเค เดี๋ยวมันชื่อดาวอะไรอ่ะเป็นดวงจันทร์นะอันนี้เป็นดวงจันทร์ ผมขอสแกนก่อนทีหนึ่งนะ ปึ๊บ กด C นะครับผมสแกน อ่าชื่ออะไรเนี่ย เนเซซู หรือว่าอ่านว่านิซิอาซูก็ได้นะแล้วแต่ใครจะอ่าน เป็นดวงจันทร์มีแร่ โซลาเนียม copper ฟอสฟอรัส silver ใช้เวลาเดินทางหนึ่งชั่วโมงแต่เราคงไม่ไม่เดินทางด้วยความเร็วประมาณนี้นะมันนานเกินไปหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยว เราจะกด speed เพิ่มแต่เดี๋ยวก่อนอื่นท่านผู้ชมคงจะเบื่อแล้วแต่มันมีความจำเป็นเดี๋ยวผมต้องขอยิงขยะดวงดาวก่อนเพื่อเก็บแร่ธาตุต่างๆนานา เอ๊ะเมื่อกี้ลืมเลยอยู่ในสถานีอวกาศรู้ไหมลืมอะไรลืมขายของ รู้สึกว่าของเราจะเต็มอยู่ด้วยเนี่ยใช่ปะ โอ้โหเกือบเต็มแล้ว อืม ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยขายรอบหน้าแล้วกัน เราไปดู quest นี้ก่อนว่าที่ให้เราไปดวงจันทร์เนี้ยมันให้เราไปทำอะไร โอ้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 ได้ทั้ง silver ลิเธียมโอ้ผมนี่ยิงยิงด่าจริงๆเลยโอเคแค่นี้พอละเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อ ถ้าเราอยู่ที่ความเร็วประมาณนี้อยู่ที่แปดชั่วโมงโอเคเราใช้ความเร็วแบบ เจ็ตเลยแล้วกันโอเค ความเร็วนี่วิ่งกันแบบว่า ไม่รู้ว่ามันขึ้นเท่าไหร่แล้วอ่ะมันเป็น เก้าเก้าเก้า ยู แล้ว อ๋อ เรากำลังไป ระยะทางที่ใกล้จะถึงก็อยู่ที่ อีกนิดเดียว ถึงแล้วโอเค ลงไปเลยพุ่งลงไปด้วยความเร็วสูงหกวิ เอถึงแล้วโอ้เบรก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 โอ้โหฝุ่นขึ้นเลยโอ้ชนจนได้ โอ้ยอะไรเนี่ย เออมันให้มาที่นี่มันเหมือนเป็นเดี๋ยวนะผมเอายานลงจอดก่อน ดาวดวงนี้โห บอกตรงๆว่า บรรยากาศโคตรหลอนเลยอ่ะ เป็นแบบ ดวงดาวที่ไม่มีใครเคยมาพบหรือเปล่า อ่า ดาวดวงใหม่ นะครับก็คือทีนี้เขาให้เรากด อี เอส ซี เพื่อ อัปโหลดเหรอ ทำอะไร อ๋อนี่ก็คือให้เราดูล็อกตัวนี้ อืมเขาให้เราไปไหน เขาให้เราขึ้นไปบนมันเป็นเหมือน สิ่งประดิษฐ์เป็นสถานที่ของต่างดาวมากๆเลยนะเนี่ย ค่อนข้างที่จะแบบเป็นอะไรที่ดูน่าตื่นตาตื่นใจ โอ้ อะไรเนี่ย This structure is unlike anything เนี่ยก็คือเขาก็เล่าให้ฟังแหละว่าอันนี้มันคืออะไรนะครับ เราลองดูกันไปแล้วกัน อ่า เรา ก็ตอบไปตามที่มันให้ตอบแหละ อืมเรามาครั้งแรก และอาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย หรืออาจจะเป็นครั้งสุดท้าย ตอบไหนดีอ่ะ อ่าอันนี้อะไร it has seen the eye the eye has seen it อืมผมตอบนี้แล้วกัน จะได้จบไปไวโอเค อ่ะมา จบแล้วมันให้ warp shell เรามาหนึ่งอัน warp shell นี่ก็คือตัวที่เป็นพลังงานสำหรับยานนะนะ ดูซิว่าที่นี่สามารถ นี่คืออะไรก็ไม่รู้พริกโอ้มีพริกอยู่ต่างดาวด้วยอ่านี่มี ferrite โอเค อ่ะอันนี้ก็คือได้ ferrite กับฟอสฟอรัสนะครับ มาดูดไป โอเค อ่ะเรามาส่องอันนี้ ทุกครั้งที่เราสแกนเนี่ยมันจะได้เงินนะอืมใช่ท่านก็สแกนกันบ่อยๆถ้าใครที่เล่น มันจะได้เงินทุกครั้งเลย แต่มันสแกนซ้ำไม่ได้นะคือมันอันไหนที่สแกนแล้วมันสแกนอีกไม่ได้ โอเค อ่าไหนสแกนแล้วอันนั้นยังอ่ะสแกนไป แต่เงินน่ะสู้การขายของไม่ได้ขายของได้เงินเยอะกว่า อ่าทีนี้เขาบอกว่าอ้าวภารกิจหายไปแล้ว ให้เราไปไหนล่ะ อ่ะ Find material message อ่า Find material messenger make your way into the space โอเคให้เราไปหาอะไรบางอย่างแล้วให้เรา ออกไปที่อวกาศ โอเค แล้วเราบินขึ้น อวกาศเลย อ่ามาแล้วภารกิจใหม่มาแล้ว อย่าบอกว่าจะให้เราไปที่ระบบใหม่อีกแล้วนะเมื่อกี้เห็นแวบๆให้เรากด X เหรออ่าอันนี้คือ Starship Communicate โอเคคลิกไป อืม คืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับผม ก็เป็นภารกิจอะไม่รู้ให้กด X แล้วก็กดไป ทีนี้บอกให้ อะไรเนี่ย Your base in another city อ๋อให้เราสร้าง ให้เราสร้างอ่าอะไรอ่ะ เหมือนให้เราสร้างคอมพิวเตอร์เหมือนที่เป็นฐานอ่ะที่ตอนที่เราสร้างที่ดาวดวงแรกอะนะ ที่ระบบใหม่ที่เรามาด้วยเพราะว่าเวลาเนี่ยมันจะได้ teleport ได้ โอเค อันนี้มีทั้งโอ้มีโซเดียม copper แล้วก็มีอะไรเนี่ย lush metal อ่าฮะ เราไปดาวดวงไหนดีอ่ะเขาไม่กำเขาไม่ได้กำหนดให้เราไปอ่ะว่าเราจะให้เราไปดาวดวงไหนแต่ว่าให้เราไปสร้างคอมพิวเตอร์อย่างเดียว เอาดวงไหนดี เป็นผมนะผมคิดว่าจะจะขอสร้างที่ดวงดาวที่มันอยู่ใกล้กับไอ้นี่ดีกว่า ที่อยู่ใกล้กับนั่นน่ะ Space Space Station อ่ะเออดีกว่าเนาะเวลาเรา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเวลาเราพอเราจะมาทำอะไรทีทำธุรกรรมอะไรต่างๆนานามันมันสะดวกไงโอ้ยชน ลืมดูโทษที โอเคเอาเป็นดาวดวงนั้นแล้วกันใกล้สุดแล้ว อืม ชื่อดาวอะไรเนี่ย ขอสแกนที อ่า มิดบาว วี สิบเจ็ด โอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ดวงดาว วี สิบเจ็ด กัน โอเค ไปเลย เหงามากอะเล่นเกมเนี้ยพูดตรง สำรวจได้เจออะไรใหม่ๆจริงแต่โคตรเหงาเลย อ่ามาแล้วโอ้ถึงแล้วโอ้เป็นดาวสีน้ำ